ทุกคนนะครับ สวัสดีทุกกำลังใจ สวัสดีทุกคอมเมนต์ โอ้ย เมื่อวานนี้ก็ดุเดือดเข้มข้นนะครับพี่น้องนะ หยวกนะครับ ออกมาดิ้น ออกมาฟาดยับเลยครับ ตอนนี้ออกมาท้าออกมาทายนะครับนะ ออกมาว่าออกมาด่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะ การขายของอย่างนั้น การขายของอย่างนี้ การที่มึงเอาของมาขายเนี่ย เมื่อมาของมาขาย 120 150 แล้วมึงได้อะไร ฮะ มึงได้อะไร มึงรู้จักคำไหม รู้จักไหมคำว่าหอรออุบลุบน่ะนะฮะ มึงรู้จักไหม มึงสะกดเป็นไหม เห็นไหม เมียมันหน้าบูดหน้าบึ้ง เมียมันด่าหัวปอดมันน่ะนะ แม่ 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 ช่วยหน่อย ช่วยหนูหน่อย ช่วยซื้อหนูหน่อย เร็วๆ พี่หยุดของหนู ช่วยหน่อยนะ มานะ เหลือ 10 ตัว พี่หยุดของหนูช่วยหนูหน่อย <laughs> ฮะ อ๋อ หอรออุบลุบเป็นยังไง หอรออุบลุบ <laughs> หอรออุบลุบคืออะไรครับพี่น้อง FC <laughs> หอรออุบลุบคือขาดทุน <laughs> มันหลุบ กำไรลอดพื้น เข้าใจบ่ <laughs> ขายนามาแปดธงก็บ่พอ มันว่าซั่นนะ <laughs> จะมาขายแบบนี้ มันว่านะ เออ นะ มึงจะขายนามาแปดธง มึงก็บ่พอ <laughs> มึงจะขายทำไม ขายมันเหนื่อยทำไม เออ เห็นไหม เมียมันด่ามัน เมียมันหน้าบูดหน้าบึ้งน่ะ มึงจะมาเอาชนะกูนี่เหรอ ฮะ แล้วมึงได้อะไร มึงมาขายแข่งกูทำไม นะ แล้วมึงได้อะไร ค่าส่ง ค่าน้ำมันมึงไป <laughs> ฮะ เอ้า ไหนบอกว่าแม่มึงว่าผ้ามึงเนื้อดีนะ <coughs> ไหนบอกว่าแม่มึงผ้า บอกว่าผ้ามึงเนื้อดี ฮะ กางเกงช้างของมึงว่ายังไงนะ <laughs> ตัวละ 20 บาท
ต้นทุน 65 บาท พี่ใหม่ เออ พี่เก่าเอา
สุดตีนนะครับ 65 บาท ตายยังเขาซื้อ 25 บาทนึง
ไม่ สอบถามตรงที่มันซื้อมาเลย ในโพสต์อะ
<laughs> แม่นแล้วมันนั่น
ขายที่นาเขาค่ะ ขนาดได้เอาฮอตแซดการซื้อขายมาเปิดได้ พี่เก่าก็ได้
อะไร กางเกงช้างผ้าอะไรแบบนี้
อันที่มันไปซื้อน่ะ ร้านที่มันไปซื้อน่ะ
หมอ มันขายตัวใดตัวละ 100
65 บาทต้นทุนน่ะ
เออ
เออ แต่พี่เก่าน่ะเอาแชทที่
โอ้
ที่นางคุยไป
ตายแล้ว พี่น้อง FC เออ
ข้อมูลน่ะ ที่มันไปซื้อร้านไหนร้านไหนอ่ะ เพิ่นมุดแชทไปหาเขา
ใช่ เนื้อมุดแชทไปหาเขาอีก
ไปถามว่าต้นทุนเท่าไหร่ ซื้อร้านนี้บ่
โอ้ ซื้อร้านนี้ไหม แบบนั้นบอก โอ้ ตายแล้ว ต้นทุน 25 บาททีนี้ โอ้ ตายแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ เออ นะครับ
กำไรสามเท่าอ่ะ
โอ้ กางเกงแตกดูกทีนี้ <laughs> โอ้ คุณภาพดี ไปเลือกเอง <laughs> โอ้โห ตายแล้ว
ที่จริงเขามีส่งอยู่นะ
มีครับพี่น้อง FC
เขามีส่งอยู่ ไม่ต้องไปเอง
โอ้
เอ้า ทำไม
แม่แหววสวัสดีครับนะ
พี่ชายไปบอกว่าอะไร พี่ชายบอกว่าต้องไปดูด้วยตา อุ้ย มึงเอาแบบนี้มาขายกี่รอบแล้ว มึงจะต้องไปดูอะไรอีก
นี่พวกมึง พวกมึงจะหยุดทนเลิกด่าเขาวันไหนเหรอ นะ เดี๋ยวกูบอกพวกมึง <laughs> พวกมึงจะหยุดด่าหยุดว่าเขาวันไหน เห็นไหมเขาไปซื้อของนะ เขาไปซื้อของเขาไปดูด้วยตัวของเขาเอง เขาจะไปเลือกค่ะ เขาจะไปคัดสรรด้วยตัวของเขาเองนะ เดี๋ยวกูจะบอกพวกมึงนะ เขาแต่เลือกดีๆ ตัวดีๆ นะ มาให้ลูกค้าเขานะ พวกมึงนะ ไปเลือกเอง ไปเอง ขับรถไปเอง นี่นะ ก็จะบอกเอสนอนะ จะบอกเอสนอนะ อันนี้ไม่ได้ออกมาตำหนิ ไม่ได้ออกมาว่า ไม่ได้ออกมาด่านะ แต่อยากกำปั้นตีปากเอสนอค่ะ <laughs> บ่ได้ออกมาด่ามาว่า มันคือเอากำปั้นตีปากเขานี่นะครับ พี่น้อง FC <laughs> นี่ ก่อนที่จะเกิดเรื่องเกิดราว พวกมึงทำมาหาอาชีพทำมาหาแดกเรื่องอะไร พวกมึงทำมาหาแดกอะไร <laughs> ฮะ โอ้ พวกมึงทำมาหาแดกอะไร <laughs> แล้วมึงล่ะ ทำมาหาแดกอะไร ฮะ โอ้ มาเลียแคม เลียหน่อมันอีกนี่ <laughs> โอ้ย ตายแล้วชีวิตบัดนี้ เอาแล้วครับพี่น้อง FC <laughs> นี่เขาไปคัดสรร เขาไปเลือกของดีๆ มาให้ FC นะ ไม่ใช่ว่าเขาจะเอาผ้า ไม่ใช่ว่าเขาจะเอาผ้ากระจอกกระจอก ไม่ใช่ว่าเขาจะเอายกกระสอบมานะ ถ้ายกกระสอบมา ถ้ามันเหลือเลือกล่ะ ต้องเอามาเช็ดตีนเช็ดเท้าอีก ทำไมเขาถึงไปด้วยตัวของเขาเองนะ คนนี้กูจะบอกพวกมึง ที่น้องสาวกูไปน่ะ เพราะอะไร เขาไปเลือก เขาไปคัดสรรตัวที่ดีๆ ตัวสวยๆ ไม่มีตำหนินะ พวกมึงต้องเข้าใจในจุดนี้บ้างนะ ไม่ไปก็ได้ เออ ให้เขาส่งมาให้ก็ได้นะ เพราะอะไรเขาถึงต้องไปเอง เขาไปดู เขาไปเลือกด้วยตัวของเขาเอง <laughs> อันนี้กูก็บ่ฮู้จักแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ เออ <laughs> โอ้ ต้องไปเองว่างั้นเถอะ โอ้ นะ มันเป็นแบบนั้น <laughs> ก็เลยออกมาดิ้นแทนน้องสาวบัดนี้ เป็นยังไงครับ มีคู่แข่งเขามาขายแข่งนี่ การค้าขายนะครับ มันย่อมมีคู่แข่งนะครับ พี่น้อง เออ ไม่ใช่ว่าอะไรครับ เอาขายแพงมานี่ คนซื้อน้อยบัดนี้ เออ แล้วอะไรครับ ขายได้เยอะแต่ราคาถูกบัดนี้ เออ เขาขายปริมาณ เขาขายเอาจำนวน มันก็มีค่าเท่าเดิมเท่ากันนั่นแหละ ใครไม่อยากได้ของถูก แต่คุณภาพเหมือนกัน เนื้อผ้าก็เหมือนกัน เอามาจากที่เดียวกันครับพี่น้อง เอามาจากที่เดียวกัน หรือมึงตีตรามาจากเมคอินฝรั่งเศสบ่ หรือยังไง <laughs> ถึงมันได้แพงบ่ โอ้ย ตายแล้ว เหมือนกับอย่างผ้าพันคอ ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ 300 บาท แม่มันขาย 980 <laughs> สามทบครับพี่น้องเอ้ย 50 บาทค่าส่ง มันฟันไปแล้วเท่าไหร่ 600 มันฟันไปแล้วครับพี่น้องเอฟซี เห็นไหม ค่าส่งมันก็เอาแล้วเนี่ย เอาไว้แล้ว 50 บาทนี่ ฟาดไปแล้ว 600 บาทนี่ มันสิบ่รวยจังใดครับพี่น้องเอฟซี แม่นบ่นะ ผืนละ 250 ผืนละ 300 บาทหนึ่งแหม ขาย 950 ก็ผีบ้าไปซื้อแล้วบัดนี้ โอ้ แต่ว่าปึกแม่นหนานะครับพี่น้องเอฟซี <laughs> แต่แม่นเป็นปึกแม่นหนาได้ มันสิแตกบ่ได้ มันกินบ่ได้ ซื้อแล้วมันสิแตกได้ มันกินได้นะ นะครับเนาะ แนวมันอิ่มในหูปากนี่นะ <laughs> ไปซื้อบัดนี้ โอ้ กูยอมเลยบัดนี้นะ เห็นไหมครับ มันเป็นแบบนั้น ขายได้แต่เอฟซีเท่านั้นละ นั่นละ พี่เมซ่า มันขายเอฟซีเท่านั้นแหละ คนอื่นมันไม่ซื้อ หมาตัวไหนสิไปซื้อ <laughs> ราคาเขาก็รู้แล้วบัดนี้ โอ้ ขายแพงเหลือหีหมูหีหมา <laughs> ว่าจะไปซื้อนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ เขาก็คนเนาะ มีแต่เอฟซีควายไปแล้วไปซื้อ <laughs> ปึกนะครับเนาะ <laughs> เห็นไหม เขาเอาราคามาฟาดหนังหน้าทีนี้ <laughs> โอ้ย ตายนะ ถึงกับดิ้นทีนี้ เอาดันๆ นะฮะ นะ ดันๆ นะครับ 400 ไลค์นะครับ ท่านใดยังไม่กดนะครับ กดไลค์เข้ามานะ